สวัสดีครับ ผมฝัง CPUMe นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีตัว iPhone 12 Pro นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ตัว iPhone 12 Pro นี้นะครับเขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ถ้านับจนมาถึงตอนนี้ก็ สาม ปีแล้วเนาะที่ iPhone 12 Pro รุ่นนี้เปิดตัวมาให้เราได้ชมกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับตัว iPhone 12 Pro รุ่นนี้จะยังแรงยังเร็วอยู่หรือเปล่าครับ การเล่นเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถึงแม้ว่าตัว iPhone รุ่นนี้เขาจะเปิดตัวมาได้ประมาณ สาม ปีแล้วก็ตามครับ แต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็น Apple นะครับ ตัวชิปประมวลผลอะไรต่างๆของมันเนี่ย มันก็ยังถือว่ายังเร็วอยู่นะครับในปัจจุบันนี้ เท่าที่ผมใช้งานมาเนาะในการเล่นเกมต่างๆนะครับ ในการเล่นโซเชียล ในการดูนู่นดูนี่ครับ ดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย คือมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวชิปประมวลผลของเขานะครับ ก็จะเป็นตัว Apple เอ สิบสี่ Bionic ครับ ตัวชิปประมวลผลตัวนี้เขาก็มี CPU อยู่ หก core นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันนะครับ คือแบบแรกเนี่ยก็จะเป็น CPU แบบ High Performance ครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สอง core นะครับ แล้วก็แบบที่ สอง ก็จะเป็นตัว CPU แบบประหยัดพลังงานครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สี่ core นะครับ ในส่วนของ CPU จี พี ยู ก็จะมีอยู่ สี่ core ด้วยกันครับสำหรับ จี พี ยู ที่เอาไว้ประมวลผลพวกกราฟิกต่างๆเนาะ เอาไว้ประมวลผลภาพเกมอะไรต่างๆครับ ก็จะมี สี่ core Neural Engine ก็ สิบหก core ครับสำหรับตัว iPhone รุ่นนี้ แรมที่ให้มาครับ อันนี้แรมให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้มาถึงหกกิกเลยนะครับ การเปิดหลายๆแอปในตัว iPhone 12 ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขาให้แรมมาค่อนข้างเยอะนะครับ ความจุที่ให้มานะครับในตัว iPhone 12 Pro นะครับ ก็จะมีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกครับ ก็เหมือนกับเครื่องของผมเนาะที่ผมก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกอยู่นะครับ แล้วก็ความจุที่สองเนี่ยก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบหกกิกครับ อันนี้ก็กำลังดีเลยนะครับสำหรับตัว สองร้อยห้าสิบหกกิก ส่วนความจุสูงสุดนะครับก็จะเป็นตัว ห้าร้อยสิบสองกิกครับ สีที่มีให้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ สีด้วยกันครับ สีแรกก็จะเหมือนของผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีกราไฟต์ครับ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะ สีที่สองนะครับก็จะเป็นสีเงินครับ สีที่สามก็เป็นสีทองครับ ส่วนสีสุดท้ายจะเป็นสี Pacific Blue ครับ ซึ่งผมก็มองว่าในซีรีส์ iPhone 12 Pro นะครับ ตัวสี Pacific Blue เนี่ยเป็นสีที่สวยที่สุดแล้วนะครับ ก็เหมาะกับผู้ชายมากๆเลยเนาะตัวสี Pacific Blue นะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ครับ ก็มีความละเอียดสูงมากๆเลยนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็เป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสำหรับตัว iPhone 12 Pro ความละเอียดหน้าจอก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสองคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ ครับสำหรับจอตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นจอแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ความสว่างเนี่ยถ้าเราอยู่ในที่ร่มแบบนี้นะครับ ก็จะสว่างสูงสุดที่ แปดร้อย นิตเนาะ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในที่แสงแดดเยอะๆนะครับ ความสว่างก็จะพีคขึ้นไปที่ หนึ่ง พันสองร้อย nit เลยนะครับก็จะทำให้เรามองเห็นในที่แสงเยอะๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอัตราคอนทราสต์ก็อยู่ที่ สอง ล้านต่อ หนึ่ง มี True Tone มาให้ แล้วก็เป็นจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับจะยังไม่ได้เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนรุ่น สิบสาม Pro ขึ้นไปนะครับการปลดล็อกก็จะเป็นการปลดล็อกแบบ Face ไอ ดี นะครับก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะแล้วก็เป็น Face ไอ ดี ที่สามารถสแกนหน้าตอนเราใส่แมสได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะสามารถทำได้ตั้งแต่ iPhone Series สิบสอง ขึ้นไปเนาะเผื่อเราไปอยู่ในที่คนเยอะๆหรือว่าในที่มีฝุ่นเยอะๆแล้วเราต้องการใส่แมสเนาะอันนี้เราก็จะไม่ต้องถอดแมสแล้วก็มาสแกนหน้านะครับเราใส่แมสแล้วก็สแกนหน้าได้เลยครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องหลังที่ให้มาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของ Apple แล้วเนาะคือรุ่น Pro นะครับตั้งแต่ตัว iPhone สิบเอ็ด Pro ขึ้นไปนะครับจนถึง iPhone สิบห้า Pro เนี่ยเขาก็จะมีกล้องอยู่ทั้งหมด สาม เลนส์แบบนี้นะครับมาดูตัวแรกกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นกล้องเลนส์หลักนะครับเลนส์หลักเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก ก็ให้มาค่อนข้างกว้างนะครับการเก็บแสงก็ค่อนข้างดีเลยเนาะให้มาขนาดนี้นะครับเลนส์ต่อมาก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide ครับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันครับแต่ว่ารูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองครับส่วนเลนส์สุดท้ายก็จะเป็นเลนส์ telephoto ครับรูรับแสงก็จะอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นั่นเองเนาะในการถ่ายภาพนะครับของตัว iPhone 12 Pro ถึงแม้ว่ามันจะเปิดตัวมา สาม ปีแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าการถ่ายภาพผมก็ยังสามารถใช้ภาพของตัว iPhone 12 Pro เครื่องนี้นะครับมาทำงานได้อยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพมาแล้วเอาไปตัดต่อต่างๆนะครับผมก็ยังสามารถใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพลงโซเชียลอะไรต่างๆครับอันนี้ก็ดีเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะการเก็บแสงอะไรต่างๆในรุ่นนี้ค่อนข้างดีนะครับมีโหมดถ่ายภาพบุคคลมาให้แล้วก็ Night Mode ครับแต่ว่า Night Mode อาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อเราเทียบกับในโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นโทรศัพท์ สาม ปีที่แล้วนะครับถ้ามาเทียบกับรุ่นปัจจุบันมันก็จะสู้ปัจจุบันนี้ไม่ได้เลยนะครับการถ่ายภาพ Night Mode ผมก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามีแสงเยอะๆนะครับอันนี้ถ่ายดีมากๆเลยเนาะมี Apple Pro RAW มาให้ด้วยนะครับเผื่อใครต้องการที่จะถ่ายแล้วก็เอาไปแต่งสีนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมครับก็ใช้ Apple Pro RAW ในการถ่ายนะครับแฟลชก็จะเป็นแฟลชแบบ True Tone ครับแล้วก็มีตัว LiDAR Scanner มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เหมาะกับคนที่จะเอาไว้ใช้พวกงาน เอ อาร์ ต่างๆเนาะพวกงาน สาม ดี อะไรต่างๆนะครับเรื่องของวิดีโอก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับถ้าใครซื้อมาทำคอนเทนต์หรือว่ามาทำ YouTube เหมือนผมครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดีเลยนะครับถ่ายมาแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เลยครับพวกแสงพวกสีอะไรเนี่ยก็เก็บมาค่อนข้างดีนะครับผมก็ไม่ค่อยได้แต่งสีอะไรเพิ่มเติมเลยเนาะในการนำไฟล์ภาพของ iPhone 12 Pro รุ่นนี้มาใช้งานนะครับเรื่องถ่ายวิดีโอนี้ผมก็ยกให้เยี่ยมเลยนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบ True Depth ขนาดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับรูรับแสงเนี่ยก็อยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ก็มี Retina Flash มาให้เราด้วยเนาะถ้าเราใช้กล้องหน้าถ่ายแล้วก็เปิดแฟลชนะครับเขาจะใช้หน้าจอเนี่ยในการยิงแสงแฟลชขึ้นมาให้เรานะครับอันนี้ก็มีมาค่อนข้างนานแล้วเนาะในส่วนของ Retina Flash แล้วก็สามารถถ่ายมุมกว้างได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่าระหว่างภาพแบบปกติกับภาพมุมกว้างที่อยู่ใน iPhone 12 Pro มันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็เปรียบเทียบดูกันได้เลยนะครับ ส่วนของเรื่องวิดีโอก็ถ่าย โฟร์ เค ได้แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นที่โทรศัพท์ผมเครื่องเดียวก็ได้ครับ เวลาผมใช้กล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนถ่ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็สวยนะครับ แต่ว่าพอมันถ่ายเสร็จแล้วมันปรับนู่นนี่นั่นให้ผมนะครับ ผมรู้สึกว่าภาพที่มันปรับอะไรเสร็จแล้วนะครับ สีเนี่ยมันจะดูแบบฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เครื่องผมเครื่องเดียวหรือว่าเป็นทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครใช้ iPhone 12 Pro อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้ครับว่ามันเป็นเหมือนของผมหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็เลยไม่ชอบโทนสีกล้องหน้าของ iPhone เวลาถ่ายวิดีโอนะครับ มันถ่ายมาแล้วมันปรับให้ผมมันแปลกๆครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะชอบก็ได้นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าของ iPhone 12 Pro รุ่นนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ตัว iPhone 12 Pro เนี่ยเขาก็มี ห้าจี มาให้ครับ ก็เป็น ห้าจี แบบรุ่นแรกเลยนะครับ ห้าจี ที่มีข้อครหาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว iPhone 12 Pro รุ่นนี้ หลักๆเลยนะครับที่มันมีปัญหาเนาะก็คือตัว ห้าจี ใน iPhone Series สิบสอง นะครับ สิบสอง ทุกรุ่นเลยเนาะตั้งแต่ iPhone สิบสอง mini สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับ คือเขาจะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะครับ เวลาเราใช้งาน ห้าจี เนี่ยแบตจะหมดค่อนข้างเร็วครับ นอกจากเราจะไปใช้ตัว iPhone 12 Pro Max ที่มันมีแบตเตอรี่เยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกความเร็วอะไรต่างๆ อันนี้ก็เร็วนะครับ ในส่วนของ ห้าจี ไม่มีปัญหาเนาะ ก็จะมีปัญหาแค่ตรงแบตเตอรี่ที่ผมเจอนะครับ ใส่ได้สองซิมครับ ก็จะเป็น Nano SIM แล้วก็ eSIM นะครับ อันนี้ก็เหมือนทุกรุ่นเลยเนาะที่ iPhone เขาทำได้นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หกนะครับ Bluetooth เนี่ยก็จะเป็น Bluetooth แบบ ห้าจุดศูนย์ ครับ ก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ AirDrop อะไรต่างๆ ได้ปกติเลยครับ ลำโพงก็จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอคู่บนล่างนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นสเตอริโอคู่มาก็ดีเลยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงนะครับ หรือว่าเอามาดูหนัง เสียงก็ให้มาดีนะครับ แต่ว่าพวกเสียงเบสอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะมีไม่ค่อยเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกเสียงกลางอะไรพวกเนี้ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับใน iPhone 12 Pro รุ่นนี้ การชาร์จก็จะเป็นชาร์จไวแบบ ยี่สิบ วัตต์ครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็มองว่ามันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ในกล่องของเขาเนี่ยเขาก็จะแถมแค่ตัวสายชาร์จมาให้นะครับ จะไม่มีหัวชาร์จมาให้เนาะจะต้องซื้อหัวชาร์จแยกนะครับ แต่ว่าถ้าเราหาซื้อพวกเครื่องมือสองเนี่ยเขาก็แถมทั้งสายทั้งหัวชาร์จให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเนาะ ถ้าใครหาเครื่องมือสองนะครับ รุ่นนี้ก็มีการชาร์จแบบ MagSafe มาให้เราด้วยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนาะ เครื่องนี้ก็มีความจุอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ถ้าถามผมว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้น้อยเนาะ แต่ว่าในการใช้งานผมเนี่ย ผมอยู่ได้ไม่ถึงวันนะครับ ถ้าชาร์จเต็มตอนเช้า ช่วงบ่ายเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะหมดแล้วนะครับ ถ้าผมเล่นพวกโซเชียลเล่นเกมอะไรไปด้วยนะครับ อยู่ได้แค่ถึงบ่าย แบตเตอรี่ก็หมดแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ค่อยได้ใช้ก็อยู่ได้ถึงเย็นอยู่นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ใครจะไม่ใช้บ่อยเนาะ เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ถึงวัน ต้องพกตัว power bank ติดตัวด้วยนะครับ ถึงจะอยู่ได้ถึงวันนะครับ มันก็จะเป็นที่ตัวเครื่องของผมด้วยนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คือถึงตอนนี้มันก็ควรที่จะเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีแบตเตอรี่มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปเปลี่ยนด้วยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ของ Dissing นั่นเองครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ Dissing เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ Dissing มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แบตเตอรี่ Dissing ก้อนนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบเพิ่มความจุนะครับเขาก็จะเพิ่มความจุจาก สองพั พันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามร้อย นะครับการใช้งานของเรามันก็จะอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับตัวแบตเตอรี่ก้อนนี้ก็มีการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็มีมาตรฐานมอกอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าถ้าใครเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบนี้นะครับมันเป็นกล่องเหมือนของผมแบบนี้นะครับตัวแบตเตอรี่ก้อนนี้เขาจะไม่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะถ้าใครอยากที่จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ผมก็มีอีกแบบมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็คือจะเป็นแบตเตอรี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้เราก็ต้องถามร้านนะครับว่าร้านเขาสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนแบบนี้ให้เราได้หรือเปล่าครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าจะมีทุกร้านหรือเปล่าครับเพราะว่ามันมีวิธีการเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างยากกว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับถ้าเราซื้อแบตเตอรี่ก้อนนี้ไปเราใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ก้อนนี้มันจะต้องมีอุปกรณ์ในการเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราซื้อไปเปลี่ยนเองอันนี้อาจจะเปลี่ยนไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าให้เราไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาเปลี่ยนมันเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มครับไปเปลี่ยนที่ร้านจบกว่าครับถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนนี้เขาก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ขั้วของแบตเตอรี่ก้อนเก่าที่อยู่ในโทรศัพท์เราเท่านั้นนะครับมาเปลี่ยนใส่ในตัวแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับก็จะทำให้มันโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยเนาะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ผมก็แนะนำแบตเตอรี่ของ Leasing ให้เลยนะครับในส่วนของการเล่นโซเชียลนะครับการเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยพวกเล่นเฟซเล่น ไลน์ เล่น ไอ จี เล่น TikTok อะไรต่างๆไม่มีปัญหาครับคือลื่นๆทุกแอปเลยนะครับเปิดเข้ามาเราเลื่อนลื่นๆครับไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยครับพวกเฟซพวก ไอ จี หรือว่าพวก TikTok อะไรต่างๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะนี่ครับก็ลื่นๆครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็พวกการถ่ายวิดีโอลงโซเชียลถ่ายวิดีโอลง ไอ จี ถ่ายวิดีโอลง TikTok คือชัดมากๆครับตัว iPhone 12 Pro รุ่นนี้ไม่มีปัญหาครับในเรื่องของการเล่นโซเชียลการเล่นเกมเดี๋ยวผมก็จะเล่นตัว พับ จี Mobile ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าชิปมันก็ยังแรงอยู่นะครับแรมก็หกกิกก็เล่นเกมไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกอะไรให้ดูด้วยครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เกมที่ผมจะเล่นในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว พับ จี Mobile นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าจอเป็นลายๆไหมนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูกราฟิกที่ผมเปิดไว้นะครับ นี่เรามาดูกราฟิกกันก่อน ผมก็ตั้งไว้ที่ Ultra เอช ดี อาร์ นะครับ นี่ตัวกราฟิกนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยจะเป็น Ultra เลยนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือผมปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ ในเกมนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าตัว Extreme เอช ดี อาร์ จะยังเปิดไม่ได้นะครับสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูหน้าเกมกันนะครับ นี่นี่ก็ลื่นๆเลยเนาะ เพราะว่าผมเปิดแบบ หกสิบ frame rate ไว้นะครับ เดี๋ยวจะกดเล่นให้ดู เดี๋ยวตัดมาอีกทีนึงตอนเข้าเกมเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ในหน้าล็อบบี้นะครับ อันนี้ผมก็ขออภัยหน่อยนะครับ ถ้าหน้าจอมันเป็นลายๆเนาะ ผมใช้กล้องถ่ายนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ คลิปอื่นๆที่มันไม่ค่อยลายเพราะว่าผมใช้พวกโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็ลื่นๆเลยนะครับ ในหน้าล็อบบี้ยังไม่มีอาการกระตุกอะไรนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินนะครับ นี่ผมจะเลื่อนให้ดูเนาะ นี่ครับก็โดดลงมาแล้วนะครับ ที่จอมันลายน่าจะเป็นเพราะว่าตัวกล้องผมเนี่ยผมใช้ ห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส มันก็เลยอาจจะทำให้ภาพเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าผมปรับสุดเลยเนาะสำหรับตัวกราฟิกนะครับ เล่นก็จะมองไม่ค่อยชัดหน่อย ไม่ <laughs> เป็นไรครับ นี่ตอนนี้ก็ drop ของอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บของสักครู่ ฮะ ไม่มีปืนให้เราเลย ต้องไปหาของ มันจะมีบอทนี่ไงมีบอทข้างหน้า เผื่อบอทมีของนะครับ เดี๋ยวไปดู เนี่ยเนี่ยมีตัวยิงเรา ก็จะเห็นว่ามันลื่นๆเลยเนาะ ไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับเนาะว่าตัว iPhone เนี่ยมันจะร้อนง่ายนะครับ เวลาเราเล่นเกมไปสักพักละมันก็จะร้อน สักประมาณ สามสิบ นาทีอะไรพวกเนี้ยก็จะเริ่มอุ่นๆนะครับ แต่ว่าพวก frame rate อะไรมันก็จะไม่ได้ตกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นในห้องแอร์เนี่ยปัญหานั้นก็จะหมดไปเลยนะครับ นอกจากคนที่เล่นในห้องพัดลมหรือว่าอยู่ในที่ร้อนๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะเห็นผลนะครับ บางทีอาจจะมี frame rate กระตุกได้ ลื่นๆเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกม
สุดท้ายเลยนะครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าตัว iPhone 12 Pro รุ่นนี้มันยังดีหรือเปล่าครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็บอกเลยครับว่ายังดีอยู่นะครับในส่วนของราคามือสองก็ดีแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆครับหรือว่าถ้าใครหาหมื่นกลางๆได้เนี่ยก็จะยิ่งคุ้มไปเลยนะครับราคาไม่ถึง สองหมื่น แต่ได้สเปคมาแบบนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับก็เหมาะกับทุกคนเลยครับสำหรับใครที่ต้องการหามาทำพวกคอนเทนต์อะไรต่างๆเนาะพวกถ่ายวิดีโอนะครับก็เหมาะมากๆครับมีถึงสามกล้องให้เราครับก็เลือกใช้ตามที่เราต้องการใช้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเอามาใช้งานพวกโซเชียลเอามาใช้งานเล่นธรรมดาทั่วไปครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เพียงพอนะครับในการใช้งานในปัจจุบันแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เอาเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกไปเลยครับนั่นนะก็จะจบกว่านะครับในส่วนของ iPhone 12 Pro รุ่นนี้นะครับในส่วนอื่นๆก็จะไม่มีอะไรแล้วครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว iPhone 12 Pro ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ก็ทั้งสองช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดเลยครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ